เพิ่ม
มันเฮ็ดได้ทุกอย่างตัวใส่มันจะได้อะไรต้องแก้วละยี่ชั่ว
พี่
ว่าที่บ้านมาจี้เขาอยู่บ่ขึ้นเลย
แล้วไปแถวที่ไปไป
แก้วละยี่สิบแก้วละยี่สิบบาท ใช่เป่าซ่า
ฮะ อหย่าง
พี่ให้เป่าแต่แม่เมื่อกี้
เอฟซีมึงหลายคักมาใส่เป่าตูนี่
อืม
เอาบ่ตำคำใหญ่จักบาทเลยนะ
มึงมึงบ่ต้องหายอดไล่
สวัสดีครับสวัสดีครับ เปชาแนลมาแล้วครับมื้อนี้ขาหมูอีกแล้วทีมงานคือเก่าซุ่มขี้ข้านแต่ว่ามีเวียกซุมื้อโอ้เลียดครับเลียดบ่อยากให้พี่น้องเห็นแนวอุบาทตา
เนี่ยไปกัน
<laughs> นี่ครับทีมงาน มีสมมีสมาชิกมามาเพิ่มครับ ไอ้น้อย เรามาเพิ่ม โอ้โอ้มันบ่หลายตัวหนึ่งวันนี้แหมโอ้บ่มีมันครับ มีแต่หนังเลยไปแต่ถ้าหนังหลายๆหนังงามๆแบบนี้เขาก็ไปเฮ็ดสมตัวสมโอ้เนื้อนี่แหมแก้วมาไปแก้วแหมอ๋อวันนี้เราก็วันนี้เราจะกินย่างหูนะฮะ
จองกันได้หลาย
หูเป็นแต่แซ่บแท้บ่ได้เฮ็ดไว้วะ
ทำไมขายลูกสาว
ตองคนเดิมครับ ขอคำคมๆในบ่าวตอง
มีดโกนครับ
โอ้อีกแล้วข้าก็ได้ก็ได้กินแตะหูเวิบอู้สีสันไหมไปกินเถอะวะ
บ่ต้องเกียร์หรอกครับ
ไอ้แน่ไอ้สอนไส้บ่
แต่ของกู ค่ายที่ของหรือกูก็เลย
เฮ้ยไพ่ตั้งหนาแล้วสิแม่
คุณไม่ใช่อะพ่อพ่อโทรไปคุณน่ะ
เลยมาทายครับพ่อ
ในในแบบเนาะ
ทายปี
อันเป็นไพ่ตั้งหนาแล้ว
ย่างหูเด้อพี่น้องผมตัวเว้ากันตัว
อยากหูเสียบๆน้ำกันอันนี้บ่สุกนะครับไปย่างไหมรอชื่อตับไร
จอหูกินตรงมันจอหูเหรอ
ไม่มันเคยซ่อนแนมหนามึงอยู่ที่นี่
อยู่ไหน
มากแล้วเนี่ย
แนมหนา มันหลายเกียร์เนาะ
โอ้ยเสียบๆเสียบๆ
ตายย้อนอัดดังมันนั่นมัน
โอ้เห็นยามเวียนนี่เป็นตะกินได้แล้วเนาะ
อืมทางมึงเรียนตรงไปมึงเจอแท้ขี้ตุ่มมามึงขึ้นคนน้ำกดมา
เฮ้ย มาผิดทางแล้ว
มึงเจอมึงว่ามึงทีเดียวไปเป็นได้ไปดึงกัน
ย่างหูย่างหู
เอามันขึ้นไม่เอาเอามาพร้อมกันไป
นะ
ว่าว่าว่าดีที่ดีลูกพี่
เอาเนื้อมันอย่างเนื้อพันข้ออยู่ใส่
ใช่โอ้
โอ้ครับครับครับ
พอกำขาหนาไป
ดึงมาดึงมาดึงมา
มันเฮ็ดได้ทุกอย่างตัวใส่มันจะได้อะไรต้องแก้วละยี่ชั่ว
พี่
ว่าที่บ้านมาจี้เขาอยู่บ่ขึ้นเลย
แล้วไปแถวที่ไปไป
แก้วละยี่สิบแก้วละยี่สิบบาท ใช่เป่าซ่า
ฮะ อหย่าง
พี่ให้เป่าแต่แม่เมื่อกี้
เอฟซีมึงหลายคักมาใส่เป่าตูนี่
อืม
เอาบ่ตำคำใหญ่จักบาทเลยนะ
มึงมึงบ่ต้องหายอดไล่
ไปที่ไหนครับ?